เจอหน้ากันอีกแล้วครับ ใครที่เจอหน้าผมก็ต้องบอกได้เลยว่าโชคดีแน่นอนครับ ต้องบอกว่านะครับหน้าช่องของเราครับ 4 วันติดๆโคตรสุดโคตรหวานเจี๊ยบแล้วครับ ใครจะชูใครจะสู้นะครับพูดไปยังไงก็ต้องบอกว่าไม่เห็นบรรยากาศในครอบครัวเราอย่างแน่นอนนะครับ ก็สามารถไปดูคลิปย้อนหลังผมได้ก็สำหรับวันนี้นะโปรแกรมก็ยังอยู่ในฟุตบอลถ้วยกลางสัปดาห์เนาะวันนี้วันเป็นวันพฤหัสนะครับวันที่ 19 ก็ต้องว่านะครับมีทางคาราบาวครับวันนี้ลงสนามอยู่หนึ่งคู่ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับค่อนข้างน่าสนใจมากที่ฟอร์มของท่านสเปอร์ครับที่ไม่ชนะใครมาเนี่ยค่อนข้างนานพอสมควรก็ต้องบอกว่านะครับในเกมนัดล่าสุดในเกมลีกครับพวกเขาก็สามารถปลดล็อกเอาชนะท่านเซาแธมป์ตันมาได้โคตรดุนะครับที่5-0แต่ว่าวันนี้นะครับมาเล่นในฟุตบอลถ้วยก็ต้องบอกว่าสภาพความพร้อมต่างๆ แล้วก็ตัวผู้เล่นนะครับมีปัญหาอาการบาดเจ็บค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นท่านไมกี้กิลมัว ริชาร์ลิซอนนะครับหรือว่าจะเป็นทางด้านมิกกี้ฟานเดอร์เฟนนะครับเบนเดวี่หรือว่าจะเป็นทางคริสเตียนโมเรโลนะครับตอนนี้ต้องบอกว่าสเปอร์นะครับไม่ว่าจะเป็นฟอร์มการเล่นแล้วตัวนักเตะนะครับค่อนข้างมีปัญหาเลยทีเดียว ส่วนทางแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับตอนนี้ก็ต้องว่าในเกมนัดล่าสุดซับสามารถนะครับเอาชนะทางแมนซิตี้ในเกมบิ๊กแมตช์มาได้ครับต้องบอกว่าสามารถเอาชนะได้ที่2-1ในช่วงท้ายเกมที่ผ่านมาต้องบอกว่านักเตะตอนนี้ของอาโมริมครับถือว่าค่อนข้างพร้อมเลยทีเดียวต้องบอกว่าในเกมนัดล่าสุดไม่มีมาคัตแรดฟอร์ดแล้วก็การนาโชแต่ว่าก็ยังสามารถเอาชนะแมนซิตี้ได้แต่ว่าวันนี้นักเตะผมมองว่าอาจจะมีการ rotation เล็กน้อยแต่ว่าอาจจะไม่มากผมมองว่าด้วย weight หรือว่าแฮนดิแคปที่ออกมาวันนี้ต้องบอกได้เลยว่านะครับแมนยูไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับวันนี้1คู่ที่ผมให้มอง นะครับส่วนคู่ที่2นะครับวันนี้จะเป็นฟุตบอลรอบดึกหน่อยนะครับจะเป็นท่านยูโรป้านอกจากจะเป็นท่านเจ้าบ้านอย่างวิกตอเรียกิมาไรครับโค้ชทีมจากท่านทีมชาติโปรตุเกสจากท่านลีกโปรตุเกสนะครับวันนี้จะเจอกับทางด้านฟิออเรนติน่าต้องบอกว่าทีมจากท่านอิตาลีแน่นอนครับผลงานตอนนี้ของทั้ง2ทีมถือว่าค่อนข้างโดดเด่นมากๆโดยเฉพาะทางด้านฟิออนะส่วนผลงานของเจ้าบ้านตอนนี้ต้องบอกว่าวิกตอเรียกิมาไรก็นัดล่าสุดสามารถเอาชนะท่าน เซนกาเล่นนะครับในเกมฟุตบอลยูโรป้ามาได้ที่4-1แล้วก็เกมในลีกนะครับในบ้านสามารถโค้ชชัยมาได้4เกมติดต่อกันแล้วต้องบอกว่าส่วนฟิออครับนัดล่าสุดก็แพ้กับทางด้านโบโลญญาแต่ว่าเกมนั้นนะครับมีการ rotation เตรียมมาเจอกับทางด้านนัดนี้อย่างแน่นอนนะครับแล้ววันนี้ครับด้วย weight หรือว่าแฮนดิแคปที่ออกมาให้ด้านฟิออดูดีกว่าที่ปอปาตากลมเพียงเท่านั้นผมยังคงมองว่าวันนี้นะครับฟิออจะสามารถบุกมาเก็บ3แต้มจากท่านวิกตอเรียกิมาไลได้2คู่หน้าช่องครับวันนี้ให้เชียร์ไปท่านแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแล้วก็ท่านฟิออเรนติน่าส่วนใครที่อยากได้เพิ่มเติมครับสามารถมาเจอผมได้ในชมรมทางเข้าอยู่ที่หน้าช่องสำหรับวันนี้ดูบอลแบบมีความสุขครับขอบคุณครับ